นี่ไง นี่ไง เค เอฟ ซี เอ๊ะแต่งตัวอย่างนี้เป็นอะไรไปได้ล่ะ เดี๋ยวดูเลย เดี๋ยวดูเลยว่าพ่อจะต้องตกกระจาย มันก็เป็นเค
นับ
เอฟ ซี ธรรมดา เฮ้ยใครอยากจะรู้ มาดูเลยดีกว่า
นับ นับมา
หนึ่งสองเอาเหอะ
สอง
เอาเหอะ เอาเหอะ
สาม
จะเอ๋เฮ้ยตัว ตัวที่เขาให้ทำมาเสร็จหรือยังเนี่ย ที่เขาให้ตัวมาทำเนี่ย ฮะ
ไกลแล้ว
ไหน
เนี่ย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อบอบอบกบร้องเป็นเพลงร้องเป็นเพลงกันใหญ่
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI channel ว้ายเหี้ยน่ากลัวจัด วันนี้เราจะมาทำเมนูสุดพิสดารกับช่องโบโยชิของเรา มีคนเรียกร้องมาเยอะ เฮ้ยเฮ้ยมาทำกับข้าวแดกกันแล้วเหรอ เฮ้ย เออทำไมไม่ทำอาหารอะไรแซ่บๆอะไรมาให้ดูบ้างเลย ไปไล่ไปนู่นไปนี่ไปนั่น ตอนนี้เรากลับมาแล้วครับ แล้วเราจะไม่ทำแบบธรรมดาแน่นอน เราจะไม่ทำตรงนี้ เดี๋ยว โอ้โหเฮียน่ากลัวไม่เอาไม่เอาเลยเราจะไม่ทำตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำตรงไหน คอยติดตามมันก่อนครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่โบทำเจ้าสิ่งสิ่งนี้ให้เรียบร้อยก่อน
A few moments later.
ตัว ตัว ไป ผีปอบ
ผีฟ้าเอ้ยหมู่เฮาเต้นร
นี่มึงวันที่สองแล้วนะตัว มึงต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำนะ เมนูเฮียอะไรสองวันไม่เสร็จเนี่ย
ไม่ใช่ เมื่อวานฝนมันตกหนักไง ก็เลยเอาไว้ก่อนไปฟีดยังไม่ได้
ดูดูดูกูแต่งตัวซะแหม่ดูดีจริงๆเลยไอ้สัตว์
เป็นเชฟไปเลย ติเบาๆพ่อกับแม่ยังไม่รู้
บ้า เหรอจริงเหรอ
วันนี้เราจะเอาเมนูสุดพิเศษ
พิเศษ เราเคยได้ยินแต่อะไร ไก่สไปซี่ไก่เว้งซ่า
เออ เออ
วันนี้ดีกว่า
ทำไม
กบ
กบสไปซี่เออ
เออ
เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ว่า
ไม่เคยมีใครทำ
เราไม่ได้หั่นเป็นสับๆๆนะ
ไม่
ทอดทั้งตัว
ให้เขาเห็นไปเลย
ว่ามันคือกบดูสิว่าจะกล้ากินไหมแล้วจะอร่อยแค่ไหน
ใช่ ใครเป็นคนทำ
เอาไงดี เดี๋ยวเขาทำเองดีกว่า
ดูทำเหรอเดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟ โอเค
อ่ะ ตัวคอยเสิร์ฟเดี๋ยว
โอเค
ไปดูกันขั้นตอนการทำนะคะเราก็นี่เลยเตรียมเรียบร้อยแล้ว
มาดูดิ อ๋อ มา
กบเรามีสองแบบคือนี่กบที่เมื่อวานที่พี่โบถลก
ไหน โหเขาเรียกว่าถอดเสื้อ
ถอดเสื้อแล้ว
เออ
กับนี่เลยแบบ original อ่าแล้วก็นี่มาดูตรงนี้เลยโกกิแล้วก็ไข่
โอ้โห โอ้โห แล้วไหนส่วนสำคัญของเรา
กบไง
สไปซี่
อ๋อ spicy อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
คือลืมลืมฉันลืมไปก่อน
และส่วนสำคัญของเรานะคะนี่เลย
เออขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
ผงสไปซี
โอ้โหแต่ราคายังอยู่เลย
่ เท่าไหร่วะ
เก้าสิบห้าบาท
โอ้โหเฮียเออ
โห
แกะเลย
ไหน เดี๋ยวติดมือติดมือ
ไหม
เดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
อร่อยวะ
ทอดกันเลยดีฝ่าแล้วเดี๋ยวมาดูความอร่อยกันว่า กบทอดทั้งตัวเนี่ยเอาไส้ออกเดียว จะอร่อยขนาดไหนนะฮะ
ได้ มาหม้อพร้อมและวางลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไป หมดขวด
ยังไม่พอเอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้บ้านนี้มีน้ำมัน หมดเลยปะ
<laughs> หมดเลย โอ้โห
มา
รอ
จากนี้นะคะเราก็ลองให้ไฟน้ำมันมันละอุนิดนึง
อ่า
แล้วมานี่มานี่มานี่
ไหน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 
เราเอาตัวนี้ก่อน
ระหว่างว่างระหว่างว่างโอ้โหทาแป้งให้เขาหน่อยสิ ไอ้แต่แปลกว่ะถ้ากบแบบว่าเป็นตัวตัวเขาไม่กล้ากินแต่พอมาเป็นแบบนี้เขากินได้กระแดะนี่หว่า
เออแบบนี้มันดูน่ากินกว่าไอ้แบบนั้นไง
เออ อย่าง
มันแบบนั้นมันสดเกินมามันแบบเหมือนแบบไม่มีรสชาติเหมือนมันจะคาวไง
เออ ใช่ จำได้ไหมไอ้ไอ้กบอะไรนะไอ้ชาบูที่เราทำกับน้องเปียปี้อ่ะโอ้โห กินไม่ลงกลัวหนึ่งสองสามโอ้
อะไรมึงเนี่ย
แต่พอเป็นอย่างเงี้ยน่ากินเออ
ก็มันมีหนังไงอ่ะแล้วตัวลองลองเอาตัวนี้บ้างดิอ่ะ
เออพอมีหนังอ่ะเอ้ยพอมีหนังก็น่ากลัวใช่ปะเออเฮ้ย
แล้วตอนนี้จุ่มอ่ะ อันนี้ตัวเขาจะชุบแป้งอีกรอบนึง
แป้งอีกรอบหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่มือเลยแล้วกันขออนุญาตใช้มือ
อืมเอาเลยมือนี่แหละ
มันจะได้แบบทั่วๆไงเดี๋ยวพ่อจะต้องแบบอร่อย
ตัวตัวตัว
นะ
กูใส่ชุดเชฟมาทำไมเนี่ยใส่ชุดเชฟมายืนถือกล้องเนี่ย
นั่นแหละดิเสิร์ฟไง คนเสิร์ฟเขาต้องแบบเออเอาแล้วนะ
เฮ้ย เอาชุบแป้ง test test test
เดี๋ยวเรามา เทสน้ำมันก่อนนะ
โอ้โหได้แล้ว one two three โอ้โห
ได้วะตัว
ไม่รู้ว่ะเราก็กินทำกันครั้งแรกเนี่ยแล้วไม่หมักเลยตัวรสชาติไก่กบ
ใส่ใส่รสดีกับพริกไทยไป
ที่ไหน
ที่ที่ที่แป้ง
เหรออุ้ยระเบิดอ่ะ
ไม่ไหมเนี่ยไม่ไหมเนี่ยฝา
อย่าระเบิดระเบิด
ฝาหม้อฝาหม้อ
ฝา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 
ทำไมช่องเราทำลกลักอย่างเดียววะ
<laughs> บอกแล้วว่ามีครัวดีก็ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย ไอ้เหี้ยแค่
มาเดี๋ยวมารอดูกันว่ากบทอดของเรานะคะจะออกมาสวยแค่ไหน
ไป อีกหนึ่งตัวขอแบบขอแบบไม่ถอดเสื้อ
ฮะ
ขอแบบไม่ถอดเสื้อ
เอาจริงเหรอ
เออ
มันเหนียวมันกัดไม่ออกนะ
ต้องลอง
เอาจริงอ่ะ
จริงๆได้เลยอีกตัวหนึ่งครับเราขอแบบไม่ถอดเสื้อนะครับ
งั้นเอาตัวนี้เลย เว้ย
เอาไปให้คุณพ่อดู
ลงแล้วนะ
ลงเลย
ตัวดู
อ่า
ตอนนี้โคตรน่ากินนี่
ใช่เหรอหน้าตามึงน่ากลัวมากเลยนะ
นี
โอ้โห
่
เฮ้ย
เป็นไง
ไม่เหมือนไก่ทอดเลยว่ะโบไหนเดี๋ยวขอดิ
กรอบไหม
โอ้ยกรอบกรุบเลยอะ
เออ ใส่ลงไปเลยตัวแรกนะคะตัวนี้ตัวที่เราเขาเรียกอะไรนะถอดถอดผ้าแล้วเอ้ยหน้าหน้าที่นี้หน้าที่นี้เป็นของตัวดีกว่า
นะ ทำไม มันไม่ได้น่ากลัวเลยอะ โถ่เอ้ย
เออปะเพราะว่าการเช็คเนี่ยมันต้องใช้แบบ
มันไม่ได้
มีลีลา
ผู้มี ต้องมีลีลา
มีลีลาท่าทางที่แบบว่าผู้หญิงไม่เหมือนใครเลย
เออ เออ
พอเฮ้ไม่ได้กินแล้วแหละ
ไม่แดกไรสัตว์
เฮ้ยทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเทไปเลยมันเยอะๆบอกแล้วกะละมังเนี่ย
เอ๊ะมันอลังการอ่ะ
แม้เจ็บช้ำสักเท่าไรยังรู้สึกดีที่หัวใจ
เทลงไป เออ นั่นแหละ เออเออเออพอปากมันเออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ เป็นท่าได้เป็นท่าเออเออ
ฮัลโหลช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่หน่อยหลายรอบละ
เฮ้ยหัวมันแยกร่างกันแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาที่มันไม่ถอดร่าง
อีกตัวหนึ่ง
มันอาจจะไม่ขาดแบบนี้
เอาไงดีอะตัว
เอานี้ใส่จานก่อนใส่จานใส่จาน เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนหัวปลาช่อนทอดไงไม่รู้อะ
เฮ้ยเหมือนน้องไก่เหมือนกันอะ
เฮ้ย
เออ
อันนี้เหมือน
โอเค
เดี๋ยวต้องทะต้องทอดอีกอันนึง
อีกอันหนึ่ง
ครั้งนี้เขาเขย่าเองตัวเขย่ามันไม่ได้เรื่อง
วุ่นวายผ่านเลย
อะไร
เลยว่ะ
ไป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 
หูย ลงไหม
เสียงเพราะมากเลยครับอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมารอดูตัวนี้ขอเขย่าเองนะ
โอเค
Meanwhile.
Hello.
เฮ้ยผ่านมาไงเนี่ย
สวัสดีจ้านายจ๋า
เฮ้ยไม่ใช่ผู้พันแล้ว
ครับ ก็ไม่ใช่ผู้พันนะสิ
อันนี้มันสุพรรณ
เออนี่ไม่ใช่ผู้พันนะนี่สุพรรณนะอันนี้เขาขายไก่อันนี้ขายกบอันนี้ผู้พันชันเด้ออันนี้สุพรรณเด้อ
อันนั้นนะ ได้อยู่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 
อีนี่ขายนะ เอา
เอาครอบครัวดิครอบครัว
เดี๋ยว
อีนี่เป็นไร
โอ้ยนี่เป็นบังเลยไอ้เหี้ย
อะไร อ้าวปิดไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่จะไป
เฮ้ย
นี่
มึงขายของอีกแล้ว
นี่นี่จะบอกทุกคนว่าก่อนที่เราจะไปให้พ่อชิมนะคะนี่เลยแม่โบนะคะมีโปรโมชั่นน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะน้ำพริกหมูกระจกสามขวดนะคะสามร้อยบาทรวมส่ง
สำหรับใครที่ถ่ายไม่ออกมาซื้อไม่ได้เลย
ไม่ใช่มันไม่ใช่คิโอ สามกระปุกสามร้อยบาทนะคะมีแค่สิบห้าชุดเท่านั้นทักไปเลยนะคะที่เพจนี้เลยรีบก่อนหมดนะคะไปไปให้พ่อดู
ไป
ไปแล้วเดี๋ยวกูไม่สร้างก้อนเดี๋ยว
Okay.
ไป
ไม่ทัน
เดี๋ยวไปไปสุพรรณก่อน
เออ ไปสั่งด้วยนะ
อืม นี่ไงนี่ไง นี่ เค เอฟ ซี แต่งตัวอย่างนี้เป็นอะไรไปได้ล่ะแล้วเธอ มานี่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 มานั่งนี่มานั่งนี่
นั่งนั่งนั่งพอนั่งพอนั่ง
นั่งนี่นั่งนี่
พอนั่งนี้เลย
เอ อเดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวดูเลยว่าพ่อจะต้องตกกระจาย
มันก็เป็นเค
นับ
เอฟ ซี ธรรมดามึงจะ
เฮ้ยถ้าอยากจะรู้มาดูเลยดีกว่า
นับ นับมา
หนึ่งสอง
เอาเหอะเอาเหอะเอาเหอะ
สาม
เฮ้ย
Hello, motherfucker.
ว้ายว้าย
เป็นไง
ทำไมไปอีกอะนี่เป็นแค่ภาพนึกเท่านั้น
อ้าว
พ่อน่าจะต้องตกใจแบบนี้ เอ้า replay ภาพกลับมา อ้าว
เอาไง
กลับมาอยู่ที่เดิม
เอา
พ่อจะต้องตกใจอย่างแน่นอน
ใช่เลย เอานะ
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม อ้าว
โอ้โห โอ้โห เป็นไง
ไอ้เหี้ยมึงรู้ใจกบทอดโอ้โห
เฮียไม่ตกใจเหรอวะ
เอาพ่อรู้ได้ไงอะ
เอ้าก็ดีไงของชอบของพ่อมานั่งเอ๊ะ
ภาพภาพในจินตนาการกูมันต้องตกใจนะ
อันนี้น่าดูไปเยอะ
คลิปเนี่ยไม่ได้ดูเลยว่าพ่อเขาชอบไม่ชอบ
เฮ้ย เฮ้ย
ก็พ่อบอกว่าพ่อจะชอบ
พ่อชอบ
เฮ้ยจริงเหรอพ่อโอ้โห
จบกบ กบ
พ่อไม่เคยกินอะไรสัตว์แปลกๆเลยนะ
เอ้า
ไม่ใช
ครั้งนี้พ่อจะกินก่บเหรอ
เนี่ยพ่อชอบกบทอดมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เฮ้ย เอออ่ะมันมีชั้นที่สอง
นะ
ชิ้นที่สองเด็ดกว่าเดิมพ่อ
เด็ดกว่าเดิมอย่างแน่นอนหนึ่ง
ไหนเปิดดิ
สอง
สองสาม
อาจารย์เอก
โอ้โหโอ้โห
อาจเพราะกลัวความรู้สึกทำให้ฉันต้องเป็นอย่างนี้
โอ้ย
เฮีย
ไม่เอา
ไอ้เหี้ยมาเป็นเพน
แม่ไม่เอา
ไอ้อะไรมันก็ตัวเดียวกันอ่ะ
อ้าว
มันตัวเดียวกันแต่มันไม่เหมือนกัน
ไอ้ลือจิตตัวตาเออเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันอ่ะกูเป็นของจริงเลยแกเฮียเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขอชิม
กบ
กบสไปซี่ปกติไม่ค่อยมีใครทำกันนะ
เฮ้ยพ่อกล้ากินได้ไงอ่ะ
พร้อมแล้ว เครื่องปรุงมึง
หอม
เค็มใช่ไหม
เค็มเกินใช่ไหมก็
อุ้ย
อ่ะ
โรยซะ
นี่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 ดูเนื้อนี่
อืม
ทำไมเนื้อมันเป็นเป็นเป็น
อืม
โห
โอ้โห
อร่อยไหมกบทอดชอบกินใช่ไหม
อืมมันต้องพริกไทยกระเทียมใส่เยอะไงเราดับคาวได้อะสไปซี่เนี่ย
พี่ชาติลองนี่พี่ชาติ
อืมอืม
ไม่เอาอันนี้มือสองเฮ้ยอันนี้ตีนล่าง
อร่อยอร่อยอร่อยอืมอืมอร่อยว่ะอืมแต่บอกว่าเค็มไปหน่อยว่ะไม่หน่อยหรอกเนาะ
ผงมันเยอะเกิน
อีกหน่อยเดียวเองนะอีกหน่อยเดียวออกนี่ละออกนาเกลือละสุพรรณละ
ออก อืมเค็มไปนิดนึงแต่โดยรวมอร่อยหนังกรอบอ่ะ
หนังกรอบเนาะ
เอ อโอ้ยมันเหมือนน้องไก่แบบ
น้องไก่ดีๆนี่เอง วันนี้วันนี้สุพรรณขอชิมหน่อยนะ
เออ
อร่อยนะ
ไม่ใช่ผู้พันนะวันนี้
มัน
วันนี้อะ
อาชิมนี้เบียร์ผู้พัน
พี่ยังไม่เคยกินอะไรอร่อยอันนี้มาก่อนเลยอะ
เค็มที่ผาย
จริง
ไอ้หมา
เค็มมุ้ยอีก
จริงเลย
เค็มเฮ้ย
เฮ้ยพูดหยาบน่าเกลียด
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยอร่อย
กรอบแต่เข็ม
โดยรวม
เค็ม
เข็ม
เดี๋ยวนี่มีแต่แป้งนี่
ไม่สุก
สุกอยู่นะเป็นไงพ่อให้กี่คะแนนเค็ม
ไอ้ที่เรากินเมื่อกี้ <coughs> มันคือแป้งทั้งนั้นเลยนะ
นี่ไง
นี่
โอเคอ่ะ
ตัวจริง
นี่ ไม่ได้ถอดเสื้อ
นี่มันกินเนื้อมันอีกข้างหน้าขาเนี่ยเออหน้าขาเนี่ยหน้าหน้าโอ้โหนั่นน่ะ
โอ้ โหเออเอาเลยเอาเลย
อืมเนี่ย อร่อยอ่ะ เป็นไง
เป็นไงล่ะ
เค็ม ไปเถอะ
เฮ้ยแต่โดยรวม
ไปไหน
ถ้าเค็มน้อยกว่านี้ถ้าเค็มน้อยกว่านี้
เรื่องว่ะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยว่ะ
โอ้โห
มันเค็มอ่ะ เดี๋ยวไปลองกินห้องหวานเจี๊ยบดีกว่าน่าจะอร่อย
วันนี้สุพรรณสุพรรณชันเดอร์กูซ่าแต่งตัวมาเพื่อที่จะขายกบทอดนี่กะว่าจะทำแข่งกับ เค เอส จีเลยเนี่ย
เออหน้าตามันดูน่ากินอ่ะ
หน้าตานี่เหมือนแล้วนะเนี่ย
ก็ของจริง
เอ้ยสู้เขาไม่ได้จริงๆเอาเป็นว่า
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ไปกิน เค เอฟ ซี ดีกว่า
เค เอฟ ซี ดีกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปทำอาหารสนุกๆแบบนี้มาทำอะไรให้กินอีก
เออเหรอ ใช่
อย่าลืมติดตามใน อี พี หน้าครับแล้วก็อย่าลืมครับ Cleo Fiber ครับ
ใช่แล้ว
ไม่ต้องมากินให้มันลำบากแบบนี้แล้วไปขี้นะครับ Cleo Fiber ก็ถ่ายได้
อืม ช่วยขับถ่ายผิวพรรณสวย
สบายๆเลยครับ และ อีกอย่างหนึ่ง
ทำไมคะ
หมู
น้ำพริกหมูกระจกนะคะสามกระปุกสามร้อยบาทนะคะรวมส่งมีแค่สิบห้าชุดเท่านั้น
เออ เอ้ย
ไปรีบจับจองกันเลย
เพราะว่าตอนนี้หมูมันแพงเราสั่งจากโรงงานก็ยังสั่งไม่ได้เลย
ใช่
ของมาน้อยมาก
ของมาน้อย
ขายไม่พอเลยจริงๆ
ไม่พอ
ที่มีเนี่ยเหลือเก็บทั้งนั้นแหละ
ต้องรีบมาสั่งนะคะ
ล้อเล่นล้อเล่นไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ